งานนี้สุดสะใจ ตอกหน้าเจ้าภาพเขมรช็อกกันทั้งประเทศไทย โค่นกัมพูชา โอนสัญชาติดีกรีแชมป์โลก ที่มาเล่นให้กับเจ้าภาพ คว้าทองยูโดซีเกม ห้า สมัยซ้อน สำหรับการแข่งขันยูโดในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ชิงชัยสีทอง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม ประเภทชาย มาซายุกิ เทราดะ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแชมป์สี่สมัยของไทย ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ สามารถเอาชนะอูโนะ ชินทาโร่ แชมป์โลกปี สองพันสิบแปด จากญี่ปุ่นที่โอนสัญชาติมาเล่นให้กับกัมพูชา ปรากฏว่ามาซายุกิเทราดะ พลิกสถานการณ์จากตามหลังทำอิปปง เก็บชัยชนะ คว้าเหรียญทองไปแบบสะใจ ทั้งยังเป็นเหรียญทองสมัยที่ห้าติดต่อกันของมาซายุกิเทราดะอีกด้วย มาซายุกิเทราดะเผยว่าดีใจมากที่สามารถคว้าเหรียญทองสมัยที่ห้าติดต่อกันได้สำเร็จ หวังว่าจะป้องกันแชมป์ได้อีก จากนี้มองไปที่เอเชียนเกมที่จีน ในเดือนกันยายนนี้ซึ่งจะเป็นเอเชียนเกมครั้งที่สามของตน หวังติดเหรียญรางวัลให้ได้สักครั้ง เพื่อต่อยอดไปยังโอลิมปิกเกมให้ได้ โดยก่อนหน้านี้ขแมร์ไทม์สื่อกีฬาของกัมพูชาเคยรายงานว่าทีมชาติกัมพูชาเตรียมโอนสัญชาติสามนักกีฬายูโดจากประเทศยูเครน มาลงแข่งขันในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม โดยอีมิลเรเยส ผู้อำนวยการกีฬาแห่งชาติของสหพันธ์ยูโดแห่งฟิลิปปินส์กล่าวว่า หนึ่งในสามคนที่โอนสัญชาติมา ถูกกำหนดให้มาลงแข่งขันในรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมชาย ซึ่งชูเกน นากาโนะ แชมเปี้ยนตัวเก่งของฟิลิปปินส์อยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวและเดฟ คาร์เตอร์ เลขาธิการ พี เจ เอฟ ซึ่งจะดูแลการแข่งขันยูโดซีเกมของกัมพูชา ได้จัดหลักสูตรสำหรับผู้ตัดสินและเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคอื่นๆในเมืองหลวงของกัมพูชา เมื่อเร็วๆนี้เพื่อควบคุมและดูแลการแข่งขันในซีเกมหนนี้ เช่นเดียวกับที่ประเทศอื่นๆทำ เพื่อส่งเสริมการแสดงของพวกเขาในการแข่งขันระดับนานาชาติ โดยการนำเข้านักกีฬากัมพูชา ได้ทำในยูโดโดยโอนสัญชาติเป็นชาวยูเครน สาม คน ซึ่งตอนนี้จะแข่งขันในระดับสากลอย่างน้อย สอง คน จะไปแข่งซีเกม หนึ่งในนั้นกำลังแข่งขันในรุ่นน้ำหนักเดียวกับชูเกน เรเยสกล่าว อย่างไรก็ตามเรเยสกล่าวทิ้งท้ายว่าจะมีการตรวจสอบการโอนสัญชาติในครั้งนี้อย่างละเอียด เพราะเกรงว่ามีข้อกฎหมายบางประการ ที่อาจจะละเมิดกฎการแข่งขันยูโดสากล ว่าด้วยเรื่องของการที่หากทั้งสองคนเคยลงแข่งขันในนามทีมชาติยูเครน จะไม่สามารถทำการย้ายได้ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า สู้ไทยไม่ได้หรอก แต่ว่าเขาแพ้เนี่ยสงสัยจะไม่ได้ตังค์นะ เขมรเขาไม่ให้ตังค์ที่เป็นคนแพ้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า งงกับเขมรนะ แทนที่จะเอาเงินแบบนี้ไปลงทุนให้กับคนในชาติฝึกจะได้เก่งๆ แต่เลือกจะเน้นโอนสัญชาติอื่นมาทดแทน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนในประเทศมีแต่ไปสนับสนุนคนต่างประเทศทำไปเพื่ออะไร คนต่างชาติยังไงยังไงก็คนต่างชาติ จะมาให้รักประเทศเขมรมันเป็นไปไม่ได้ ประเทศเขาก็มีอยู่บ้านเขามีโอกาสมากกว่าอยู่เขมรเสียอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เข้าใจละสาเหตุที่ให้สัญชาตินักกีฬาทุกคนเพื่อซีเกมนี่เอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิดถึงประชาชนตาดำๆในชาติบ้างนะเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คอยดูตอนเอเชียนเกมจะดีกว่านะ จะได้รู้ว่าที่ได้เหรียญเยอะๆ เก่งจริงหรือโกงจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักกีฬาไทย ไล่บี้ชนะไปเลย เล่นกับใครมาเล่นมาเล่นกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องเข้าใจนะที่มีการจัดกีฬาทุกอย่างคือเพื่อมิตรภาพการผูกมิตรกัน การที่ใครจะชนะหรือแพ้มันไม่สำคัญ ไม่ใช่จะแข่งกันเอาเป็นเอาตาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้อะไรจากซีเกมล่ะสุดท้าย ต้องมาโพสต์ขอทานอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จบซีเกมประเทศในอาเซียนจะคบกัมพูชาไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประชาชนไม่มีจะกิน ดันเอาเงินไปซื้อตัวนักกีฬาเสียอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะสิเขมรน่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ให้เขาทำไปเถอะ ชาติพันธุ์ตัวเองไร้ศักยภาพนะสิ ไม่สนับสนุนและปูพื้นฐานให้คนตัวเอง ชอบซื้อความสำเร็จมากกว่าสร้างเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสร็จจากซีเกมเรียนเชิญมารับจ้างขุดมันที่ประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า สงสัยเขาคงจะภูมิใจมากที่เห็นคนชาติตัวเองไม่มีน้ำยา จนต้องจ้างคนต่างชาติทำผลงานแทน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำให้คนในชาติไม่มีความภูมิใจ ในความเป็นขแมร์เท่ากับยังไม่มีเอกราชของตัวเอง ประชาชนไร้การศึกษาปกครองง่าย แต่ชาติล่มสลายง่ายๆ ด้วยผู้นำประเทศแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่พัฒนาคนของตัวเอง สอนให้คนในประเทศไล่เคลมเพื่อนบ้านอย่างเดียว ส่วนงานพัฒนาศักยภาพ ซื้อเอา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันมีอะไรที่น่าภาคภูมิใจบ้าง เท่าที่นึกออก สงสัยจะมีแต่กำแพง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยจะภูมิใจเหลือเกินนะ ประเทศที่ต้องเกาะชาวต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้ต่างชาติมาลงแทนแล้ว พอชนะจะดีใจ กันไปทำไม เพราะไม่ใช่คนเขมรแท้ๆ แล้วมันจะน่าภูมิใจตรงไหน หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ล่าสุดหนึ่งนักตบสาว Vietnam ถูกจับตรวจโดปทันทีหลังฟอร์มโหดนัดแพ้ไทยวอลเลย์บอลหญิงซีเกม ล่าสุดควันหลงวอลเลย์บอลหญิงซีเกม สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศกัมพูชาที่ผ่านมา ซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทยเบียดเอาชนะ Vietnam ไปได้แบบระทึกใจ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สามสิบสองต่อสามสิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้ทีมชาติไทยได้แชมป์วอลเลย์บอลหญิงซีเกม เป็นสมัยที่ สิบสี่ ติดต่อกัน และเพิ่มสถิติคว้าเหรียญทองสูงสุดเป็นสมัยที่ สิบหก หลังจบเกมทรานทิทานทุย หรือที่คนไทยเรียกว่าโฟทีกัปตันทีมชาติ Vietnam หมายเลขสามถูกจับตรวจโดปหรือสารกระตุ้นทันที เนื่องจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นและยอดเยี่ยม ส่วนอีกคน คานดังเป็นแค่การสุ่มเลือกเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมานักตบสาว Vietnam ไม่เคยมีปัญหากับการใช้สารกระตุ้น ซึ่งรายการต่อไปทัพลูกยางสาวไทยจะลงแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสัปดาห์แรกจะพบกับอิตาลี โปแลนด์ แคนาดา และเกาหลีใต้ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายนนี้ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า มีแรงอย่างเดียวไม่ได้นะ ถ้าใส่หมดจะมีสภาพแบบนี้แหละ แทนที่จะเปลี่ยนตัวออกไปพักบ้าง เล่นแบกทั้งทีมเลย โฟที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam มีคนผมสั้นเด่นคนเดียวเล่นดีมาก ตบสนั่นทำแต้มให้เวียดได้มากที่สุด แต่เซตสุดท้าย นางดู drop ลงเหนื่อยๆ นานๆ โผล่มาทำแต้มที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แรงดีจริงขนาดเพิ่งแข่งสโมสรเสร็จมาต่อซีเกมโฟทีคนเดียวเอาอยู่ เจ๊ลำดวนก็ไม่ส่งให้ใครเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ใช่เขาเก่งหรอกตัวเซตของไทยทำแต้มแจกเขามากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เธอตบเก่งมาก แรงเกินต้านชื่นชม แต่ก็เชียร์ทีมไทยสุดใจจ้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัวเจอสารกระตุ้นหรือเปล่าครับ ผมนั่งดูนางเอาแรงมาจากไหนบ้าไปแล้ว แถมไม่ยอมเปลี่ยนตัวด้วย ทั้งทางที่ ตบเสียตั้งหลายลูกครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อวานไม่ได้ลุ้นลูกตบ Vietnam นะ ลุ้นลูกเซตของไทยเรามากกว่า เซตไม่เข้า เซตไม่ถึง เซตไม่มีลุ้นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเบอร์สามแน่นอน เพราะไม่ถูกเปลี่ยนสักเซตแม้แต่วินาทีเดียว ตบแรงจริงตบได้แต้มด้วยนะ เก่งมากแต่เซตสี่แรงหมดซะก่อน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็นางดีดอ่ะเมื่อคืน ดีดอยู่คนเดียวเลย ใช้งานนางอยู่คนเดียว พี่ทุย แอบสงสารสองเซตหลังนางหัวเปียกแผ่วมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครว่าแรงไม่ตกดูเซตสี่หมด ไม่มีแรงจะให้ตกละมั้ง ไม่งั้นไทยไม่ชนะหรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตรวจทุกคนหรือสุ่มตรวจหากสงสัยอยู่แล้วครับเพราะกีฬานานาชาติ เขามีวาด้าคอยกำกับดิดๆหน่อยก็จะโดนตรวจคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นดีมีมาตรฐานระดับโลกเป็นแรงจูงใจให้นักกีฬาวอลเลย์บอลในอาเซียนเป็นที่นิยมและพัฒนาการแข่งขันขึ้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก็เล่นแบบไม่เปลี่ยนตัวเลยอะนะตบมาจากสามเมตรตลอดลงตลอดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โฟทีเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาจากเดิมมากอนาคตไกลนะเดอะแบกของทีม Vietnam เลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเธอเอาแรงมาจากไหนครับแรงไม่มีตกเลยนี่ขนาดของเรา ที่ไปเล่นที่ต่างประเทศหลายประเทศแทบจะเอาไม่อยู่ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เบอร์สามควรจับตรวจก่อนเลยเพื่อนแทบหมดแรงกันทุกคนแต่เบอร์สามแรงดีไม่มีเหนื่อยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงสารนางนะนางก็ทำเต็มที่ของนางแล้วนางก็แบกทีมจนมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าดีมากๆเมื่อวานสีหน้านางดูถอดใจมากในเซตสุดท้ายเพื่อนนางก็โยนบอลมาให้ตลอดเราเห็นใจนางมากๆหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ